เสียงมันแหน่งแต่เมียแต่มาก็สิแลได้อยู่ดอกแต่ว่าบ่ท่านบ่ท่านนั่นนี่แหละอ้าวสาธุ
ค่ายบ่ทันถึง
โอ้ยสาธุนี่แหละ นี่ละพระเพิ่นจังสิบ่ได้ไปบอกว่าโยมแถวนี้ฟังธรรมแล้วขี้เหนียวนะ สาธุ อ่ะสบายใจแล้วล่ะโยมนะ ถวายมานี่บ่ไปใส่ดอกโยมเอ้ยอาตมาที่โยมถวายมาปัจจัยเนี่ยอาตมาจะเอาไปเอาไปใส่เอาไปใส่ดอก เอาไปใส่ทำบุญกับเจ้าคุณอาจารย์เพิ่นเพิ่น เยี่ยมแย้มไปเด้เพิ่นสิมีสร้างหยังเนี่ยอาตมาก็อัศจรรย์อยู่ทั้งเดาใจเพิ่นบ่ถือว่าเพิ่นสิมีบุญใหญ่หยังอีกเนาะนี่เนาะสิพาสร้างพาเฮ็ดหยังเนี่ย แต่ว่าสันนิษฐานเนี่ยว่าน้อยๆนี่เพิ่นบ่เฮ็ดแน่ถามได้แต่ว่าอาจารย์ว่าหิมพานต์เนี่ยนะแปลว่าจะไดเนาะนี่เนาะ หิมะเนี่ยมันแปลว่าขาวบ่ครับ อืม
หิมะหิมะ
อ่าผ้าหน้านี่แปลว่าปลา น่าจะแปลว่าปลาเนี่ยปลาที่เต็มไปปกคลุมไปด้วยความเย็น น่าจะประมาณนี้แหละ
อาหิมพานต์
ปลาหิมพานต์
ปกคลุมด้วยความเย็นปกคลุมด้วยหิมะ
ครับปกคลุมไปด้วยความชุ่มชื้นลุ่มเย็นครับหิมะตัวนี้ซับใส่แทนความเย็นก็ได้ เพราะว่า เป้าหมายที่จะเกิดหิมพานต์นี่เพราะเหตุว่า กษัตริย์ทั้งสี่พระองค์นี่เพิ่นที่ถูกส่งไปอยู่ที่นั่น คือป่าหิมพานต์ แต่ว่าเขาทราบกันว่าหิมพานต์นี่เป็นป่าพิเศษเป็นที่อยู่ของเรากินนารีกินนาล่า มัคคลีปอมัคคลีผลนี่แหละ อยู่พวกว่านอนว่านระมุนี่แหละแต่เขาใช้คำว่ากินนารี กับกินนอนเนี่ย ถ้าเราแปลให้ดี นารีแปลว่าผู้หญิง คนผู้หญิงเออร่วมกันว่ากินนารี คนอีหยัง ผู้หญิงนะคำว่าคนอีหยังหมายว่าลักษณะจะคนก็ไม่ใช่ จะสัตว์ก็ไม่เชิงกึ่งกึ่งเขาเรียกคนอะไร กินนระเนี่ย กินนอนคือกันเนี่ยเป็นคนผู้ชาย คนสัตว์เรานี่เขาก็มาเล่ากันอยู่ในป่าหิมพานต์ที่เป็นป่าลึกป่าดงดิบซึ่งท้าทาย นะที่ พระองค์ที่เดินทางเข้าไปอันนี้ตอบสั้นๆประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองที่จะพูดที่ไปของเพิ่นเอามาทุกทีก่อนพอเออถึงแล้ว ตามลำดับไป ไปเป็นตามลำดับซะ พัฒนาสาธุ หลักเป็นอย่างเนาะ อีสานเราก็มีแดงมีเขียวธรรมดาแหละเนาะ แต่หลังๆก็จะเป็นอีสานเขียวซะส่วนใหญ่เอาละโมทนาสาธุ เราผ่านมาก็ย่อมว่าจะได้สั่ง ผ่านบารมีนับถึงคุณอาจารย์เพิ่น เมื่อทั้งสอง พระราชามเหสี
พี่บอไม่ต้องใส่ก็ได้
เพื่อได้อภิเษกกันเกิดบุตรชายผู้สำคัญผู้หนึ่งนามว่าเวสสันดร
ไม่หมดแล้วหมดแล้ว
หลายท่านก็ทราบแล้วคือว่าชื่อเวสสันดรการตั้งชื่อคนตั้งชื่อสถานที่ก็ เอาตามผู้มีศาสตร์แน่นั่นละเขาก็เอิ้นเพิ่นพระเวสพระเวสสันดร หมายว่าเพิ่นน่ะไปเกิดไปครอบ อยู่ใน ตอกตลาดนะแสดงว่ามื้อนั้นเสด็จแม่เพิ่นไปเที่ยวตลาดนะไปเที่ยวตลาดนัดนี่ละเขาเยี่ยม โอ้ท่านรองศาสตราจารย์เป็นผู้นำสาธุโมทนาพระให้ชื่นอายุยืนละเออพระกดีใจอยู่เห็นหมู่เพิ่นกำลังใจถวายเพิ่น อ้าวกลับมาบัดนี้ ก็เลยขนานนามพระโอรสประสูติใหม่นี่ว่าเวสสันดรหรือเวสสันตระ แล้วปรากฏว่าลูกผู้นี้เป็นผู้มีบุญมาเกิด ที่นามว่าเวสสันดรเนี่ยพอเกิดขึ้นมาแล้วเว้าได้เลย แต่อุทานขึ้นเว้าได้เลยนะแต่เป็นภาษาบาลีนะเพิ่นว่าเพิ่นว่าข้าพเจ้าเกิดมาเทื่อนี้ มีจิต แน่วแน่มุ่งสิบำเพ็ญทานบารมีเกิดมาเพื่อให้ เพราะนั้นในสมัยพุทธเจ้าเพิ่นเสวยพระชาติใหญ่ๆนี่เขาว่าเกิดเกิดมาแล้วเว้าได้อยู่สองชาติ ชาติที่หนึ่งคือชาติเป็นพระมโหสถ
อันนี้ก็
บัณฑิตนี่ก็เว้าได้
ซุ้มนครเขตอุดรของสังคมศึกษานิมนต์
แล้วก็มาเกิดเวสสันดรก็เว้าได้จน มาเป็นพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะนี่ก็เว้าได้นั่นแหละก็ดำเนินที่จิตครับ
ดูข้างในครับแต่ว่าทำเป็น
ถามว่า คนที่ได้ลูกดีลูกหยังนี่ครับ โอ้มันนี่เป็นเรื่อง โชคเป็นเรื่องวาสนา พ่อแม่ ได้ลูกดีถือว่ามีวาสนา ลูกได้พ่อแม่ดีถือว่ามีบุญ ลูกหลานดีเป็นสีสง่าหน้าญาติวงพงศาก็สุขสันต์ เพราะฉะนั้นคนที่ ได้บุตรได้ธิดาเกิดมาแล้วดีเพื่อยังพระเจ้ากรุงศรีที่กับนางผุสดีคือจังพระเวสสันดรกับนางมัทรีเนี่ยที่ได้ชาลีตัณหาลูก
เธอเธอพี่พัดมารับหน่อย รับหน่อย
ต้องมีบุญนำกันมากครับ
อันไปไปไปครับโทรศัพท์เร็ว
ลูกก็มีหลายอย่างนะมีลูกรักลูกรอบลูกปอกลูกแฝงไป
ฮัลโหลพี่พัด
ลูกแก้วตา
ไม่ได้ยินไป
ลูกไก่ลูกกาลูกเปาะไม่ใช่หลักมันก็หลายประเภทลูกนะ แต่ว่าลูกดีๆ ในทางพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้นั้นจะต้องเป็นลูกแก้วลูกขวัญลูกกตัญญูโดยเฉพาะลูกกตัญญูกตเวที ญาติโยมทั้งหลายที่มีลูกขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่าให้อย่าปรารถนาให้มันเก่ง ควรปรารถนาให้บุตรธิดาของตนนั้นเป็นคนดี ของได้หันกลับไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เขามีวิถีชีวิตมีวิถีสั่งสอนของเขา เทียบกับปัจจุบัน เพราะนั้นอยากได้ลูกดี ต้องเริ่มจากการสั่งการสอน แต่ว่าลูกบางคนนี่บ่ต้องสั่งตั้งสอนคดี ที่เพิ่นบอกว่านี่น้ำแหลมบ่มีไผเสียบมะนาวกบเกลี้ยงบ่ต้องมีไผกลึงมันดีเองลูกบางคนนี่เขาเรียกเป็นอภิชาตบุตรท่านบุญอาจารย์ครับ
ครับผม
สองอนุชาตบุตร สามอวชาตบุตร ความทุกข์ของพ่อของแม่นะเมื่อมีครอบครัวแล้วนี่มันทุกข์อยู่สามอย่างหนึ่งทุกข์ไม่มีลูก สองเมื่อมีลูกแล้วลูกตาย สามเมื่อมีลูกแล้วลูกมันชั่ว ในบรรดาทุกสามอย่างเนี่ย ข้อใดนี่ ทุกข์ที่สุด บ่มีลูกก็ทุกข์อยู่ แต่ว่ามีลูกมาแล้วลูกมันตาย ก็ทุกข์อยู่แต่ว่าลูกว่าท่านตายแต่ว่าลูกมันซัวเลยนะ เออ พ่อแม่ทุกข์เผาพ่อแม่ตลอดเวลาที่ปรากฏอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ในทางพุทธศาสนาคุณเรื่องว่าลูกจะดีอยู่ที่พ่ออยู่ที่แม่ เริ่มจากการสอนนั่นแหละนะห้าประการ หนึ่งสอนให้ทำดีให้หลีกความชั่วให้การศึกษา แล้วก็มอบหน้าที่การงานที่เหมาะสมให้ ถึงเวลาก็ยกทรัพย์มรดกให้ลูกอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นหน้าที่
มาฮอดปัจจุบัน การจัดงานบุญดังกล่าวนี้ แม่นได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมของแต่ละท้องถิ่นแล้ว ของไทยลาว มหาศาสตร์หรือเวสสันดรศาสตร์ ประกอบด้วยพระคาถาภาษาบาลี หนึ่งพัน พระคาถา เอิ้นว่าเทศคาถาพันหรือเทศมหาศาสตร์ การเทศมหาศาสตร์ เป็นประเพณีที่แต่ละท้องถิ่นให้ความสำคัญ และมีความเชื่อกันว่า หากผู้ใด ได้ฟังเทศมหาศาสตร์ครบสิบสามกัน ภายในวันเดียวกันแม่นจะได้รับอานิสงส์ห้าประการคือ หนึ่ง เมื่อตายไปแล้วเกิดชาติหน้าก็จะได้ตก ทุก บ่ตก
พิธีได้ลั่นฆ้องชัยเพื่อเป็นสัญญาณการเปิดงานบุญกุ้มข้าวใหญ่
ลังสุปังพันทังสุพุท
ฟังเทศน์มหาชาติในปีนี้ครับ
ทังสุขโนสุโมโหนโตจะสุยิตทังพระมจาริสุปัฏฐินังกายกรรม วาจากรรมังปะทักขินังประทักขินัง กัมมังปณิเทียนเตมปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานนรพันทัตเท ปะทักขิเน
กับบัดนี้พิธีเปิด งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ฟังเทศน์มหาชาติ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขต
อันนี้หลวงพ่อพระศรีสัตนาคนี่หลวงพ่อพระลับที่มาสร้างเมืองขอนแก่นเริ่มมาจากหลวงพระบางเขาหมด
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณรองอธิการบดีพระราชพัฒนวัชรบัณฑิต ได้เมตตามอบของที่ระลึกเป็นวัตถุมงคลและได้ ผูกข้อต่อแขนเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลตามธรรมเนียมโบราณอีสานและของสองฝั่ง ฝั่งของไทยและลาวนะครับได้ มอบองค์พระพุทธพลับพระศรีสัตนาคณหดซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวจังหวัดขอนแก่นและชาวไทยครับ ครับหลังจากนั้นท่าน รองศาสตราจารย์ดร วิทยาธนีผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป พร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการศักดินันท์ศรีหาบงท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพลเผ่าเพ็งวิภาคตัวแทนของมหาวิทยาลัยจะได้ ผูกผ้าขาวม้านะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมิตรไมตรีนะครับเป็นพี่เป็นน้องนะครับซึ่งกันและกันนะครับระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประเทศไทยครับ
มีใครอีกที่มากับท่านกงสุล สามคนครับ อ๋อเหรอเอานั่นมันคือ
แต่งกายเหมือนมาจากฝั่งลาวนะ ทีนี้ท่าน ท่านอาจารย์วิทยานะครับผู้ใหญ่ฝ่ายมจรขอนแก่นฝ่ายคฤหัสถ์นะครับจะได้นะครับผูกผ้าขาวม้านะครับผูกเอวให้กับท่านกงสุลใหญ่นะครับแสดงซึ่งความรักความสามัคคีเป็นพี่เป็นน้องซึ่งกันและกันนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับพี่น้องครับ โอ้ผูกผ้าเข้ามาแล้วบัดนี้เป็นพี่เป็นน้องกันตลอดไปเด้อครับท่านกงสุลครับ ท่านผู้ในการศักดิ์ที่นันนะครับมีของที่ระลึกนะครับมอบให้ท่านกงสุลใหญ่ครับผม เป็นของ handmade นะครับเป็นของ handmade นะครับแล้วก็มอบให้กับท่านภริยาด้วยนะครับมาดามคำวาวิไลธรภริยาครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านมาดามคำวาวิไลธรนะครับ ท่านผู้ติดตามด้วยนะท่านผู้ติดตามมีของฝากด้วยนะครับ ท่านผู้ติดตามเลขาท่านกงสุลใหญ่นะครับเรียนเชิญได้รับของฝากจากทางมจรขอนแก่นครับผม ครับขอบพระคุณท่านกงสุลใหญ่พร้อมด้วยท่านภริยาและคณะผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม ครับหลังจากนี้เรียนเชิญท่านท่านประธานในพิธีครับท่านกงสุลใหญ่แล้วก็ท่านภริยาได้เยี่ยมบันทึกภาพร่วมกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหน่อยครับ สำหรับซุ้มต่างๆคุ้มต่างๆนะครับลูกๆนิสิตพระคุณเจ้า ผู้ดูแลประจำคุ้มเตรียมตัวนะลูกนะเดี๋ยวท่านกงสุลท่านจะได้เดินไปเยี่ยมชมนะครับใครมี ของดีของขลังของฝาก <laughs> อยากจะฝากอยากจะต้อนท่านกงสุลใหญ่จากสปป.ลาวนะครับก็เตรียมไว้เด้อนะครับเตรียมไว้
ขอแป๊บเดียวครับ
เป็นความสุขแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวมหาจุฬาเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านกงสุลใหญ่จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งท่านได้มาประจำอยู่ณจังหวัดขอนแก่นของพวกเราได้ให้ความกรุณานะครับแสดงออกซึ่งความเป็นพี่เป็นน้องซึ่งกันและกันการมาเยือนกันในครั้งนี้จะเป็นภาพครั้งประวัติศาสตร์ที่พวกเราได้จดจำนะครับเป็น ความทรงจำ ระหว่างสปปลาวและประเทศไทยนะครับที่เราได้มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ
ขอวิดีโอครับขอวิดีโอครับแป๊บเดียวครับ
เจอกันในงานบุญนั้นถือว่าเป็นสิริมงคล <laughs> เพราะฉะนั้นงานบุญใหญ่ของพวกเราที่พวกเราได้ตั้งใจจัดขึ้นมา
โอเคครับ
โดยเฉพาะประรำพิธีสถานที่แห่งนี้กองอำนวยการบุญก็ดีคุ้มวัฒนธรรมต่างๆก็ดีนะครับพวกเราตั้งใจทำขึ้นมา